บุ๋มก็เพิ่งเคยเห็นนะทุกคนว่ามันมีพิธีแบบนี้ด้วยเนาะ ไม่เคยเห็นไง พิธีผูกเสี่ยวเขาก็จะมีสวดมีเขาเรียกว่าสวดหรือเปล่าอันเนี้ยทุกคน ความที่ไม่อันนี้ไม่รู้จริงๆนะบุ๋มไม่รู้จริงๆคือแบบว่า เนาะ เหมือนถ้าเป็นคนอิสานส่วนมากก็จะเห็นแบบว่าเข้าพิธีแต่งงานอะไรแบบนี้นะอันนี้ของคนอิสานของบุ๋มที่บุ๋มรู้นะทุกคน คือแบบก็เข้าอะไรนะพาขวัญอะไรแบบเนี้ยคล้ายๆกันเลยเนาะพิธีเขาก็แบบว่า โอ้แต่ก็ระดับจังหวัดนะจ๊ะระดับขอนแก่นนะจังหวัดขอนแก่นแล้วจังหวัดขอนแก่นเขาเป็นจังหวัดที่ใหญ่มาก สองแสบนี้ก็ไป ความน่ารักคือแบบ คู่ฝั่งที่อยู่อีกข้างที่ตัวสูงๆนะคือเขาเป็นนักกีฬานะคะ มีทั้งหมด9คู่ด้วยความบังเอิญทุกคน สองแสบนี้เป็นคู่ที่9แล้วเป็นเลขมงคลสำหรับพวกเขาเลย ปายเกิดวันที่9เป็นเลขมงคลของนุก คือแบบมันไม่มีความบังเอิญไหมไม่มีอะไรบังเอิญเนาะผมว่า คือแบบ ก็ไม่รู้สิสำหรับสองคนนี้ไม่มีอะไรบังเอิญอะ เสี่ยวไอ้เสี่ยว เพื่อนรัก
ขอบพระคุณทุกท่านครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่นวันดีสีสีวันนี้แม่นวันเอาหอเอาบา มดี วันดีที่อรุณโชคตกแลงขันโตหาขวัญแล้วจังได้สู่เชิญขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญ 32 ขวัญขอให้เจ้ามาเอา ขวัญ 92 ขวัญขอให้เจ้ามาโฮม มาสู่สมในเนื้อ มาอยู่เอื้อในคิง มาสื่อสร้าง มีเสื้อผ้าก็มี เสื้อหลากเครื่องหลายคำก็มี ของกินน้ำคือไข่ต้มก็มี หมากส้มผลผลาก็มี เหล้ายาสุราและกล้วยอ้อยก็มี สังวาลสร้อยเครื่องทะลงก็มี แหวนคำพระองค์สุกใส่ก้อยก็มี ของกินดีมีหลายหลาก มีหลายหลาก มารวมกัน มีทั้งน้ำมันจันทน์หอมลูกไอ มีทั้งหัวดอกไม้สุกเก้าเกศา มีทั้งดวงมาลาหอมหวงเอา มีทั้งดอกกะเกาบานองค์ดีตกแต่งเก จังได้เชิญขวัญเจ้าหัวเขาเอิ้นจอยจอย ขวัญน้อยให้ตามมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญหัวลาให้มาอยู่หัวยาซา ขวัญตาให้มาอยู่ตายาพา ขวัญปากให้มาอยู่ปากยาหนี ขวัญเกศสีเกศเกล้าตั้งแต่เท้าฮอดเท้าผม จงมาสมของใหม่ ขวัญไหล่และตากลม มาเสยสมอยู่ในเนื้อ มาอยู่เอื้อในคิง ทั้งขวัญเอกและขวัญมือ ขวัญสายมือและของน้อย จากกาดคอยจากสีวัง ขอให้มาอยู่ในชีวิต ในชีวิตของเจ้า ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญนมให้มาอยู่นมสองเต้า ขวัญเข่าให้มาอยู่เข่าเกศา ขวัญขาให้มาอยู่ขาแงง ขวัญแข้งให้มาอยู่แข้งหลังงอ ขวัญคอให้มาอยู่คอกลมกอง ขวัญท้องและขวัญคาง ขวัญเอวบางและขวัญคิ้ว ขวัญท้องน้อยและขามน ขอให้มาสามมื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ให้มาอยู่ในสกลกาย ตราบต่อเท่าอายุเจ้าได้ 5,000 พระวัสสา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สัพพะโสตถีภวันตุเต จงเป็นสุขเป็นสุขทุกทีวาราตรีกาลก็ข้าเทอญ สตวัสสาจะอายุจะ ชีวสิทธิภวันตุเต